สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมค่ะ ตอนนี้ย่าหนิงก็จะเก็บกวาดบริเวณแถวนี้นะคะ เพราะว่าฟางนะคะ เก็บฟางกองไว้แล้ว เราก็จะเก็บกวาดตรงนี้นะคะ เป็นเศษฟางนะคะ นี่ค่ะ ก็คือเศษฟางนะคะ เก็บกวาดบริเวณนี้ก่อนนะคะ โอ้ย เจ้าลายนมใหญ่จังเลย เป็นแม่ลูกอ่อน ไม่ได้ตั้งกล้องไว้เฉยๆ นี่นะคะ เก็บกวาด เกลี้ยงนะคะ นี่นะคะ กวาดเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะเดินไป ทำบายสีนะคะ ก็จะ ไปดู ทำบายสีเหมือนเดิมนะคะ เดินไปดูก่อน ทางฝั่งนู้นก็รถ สวนผักของเมย์นะคะดีนะคะป้าไทยบ้านนะคะ แม่ดานะคะ เดี๋ยวย่าก็จะทำบายสีต่อนะคะ เดี๋ยวไปทานข้าวนะคะ ทำงานเสร็จแล้วเราก็ไปทานข้าวนะคะ นี่ค่ะ ก็ทำแช่ไว้ค่ะ ทำแช่ไว้ ค่ะทำลูกแช่ไว้แล้วเราก็จะประกอบนะคะ แช่ไว้ให้มันสดชื่นไว้นะคะ แล้วเราก็จะประกอบนะคะ ถ้าไม่แช่ก็มันก็เหี่ยวเนาะ นี่ค่ะ เราก็นั่งทำบายสีกันอยู่ที่นี่แหละค่ะ วันนี้ เหมือนเดิมนะคะ ทำบายสีว่าวันนี้เราจะได้กี่อัน ก็เหลืออยู่เยอะอยู่แล้วค่ะ ส่วนทางนู้น ข้างในก็เหลืออยู่เยอะอยู่ ก็แช่เย็นไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเอาถังน้ำแข็งมาใส่ไว้เนาะ พอเราทำเสร็จแล้วก็ใส่ถังน้ำแข็งด้วย โอ้โห บ้านแอดชิดนู่นค่ะ เราไปดูบ้านแอดชิดก่อน ไม่ใช่บ้านแอดชิด ร้านแอดชิดนะคะ เป็นร้านแอดชิดนะคะ ไม่รู้แอดชิดจะขายอะไรนะคะ นี่ค่ะ ทำเป็นออฟฟิศน้อยๆขายนะคะ ก็ขายที่ตรงนี้ก็คงจะเป็นที่ขายนะคะ ออกแบบได้ดีมากนะ กระทัดรัดนะคะ คอยดูว่าแอดชิดจะขายอะไรนะคะ ข้างหน้าก็เป็นที่นั่งเล่นเนาะ เก้าอี้มานั่งทาน คงจะเป็นอะไรขนมหรืออะไรเนาะค่ะ น้อยๆอย่างนี้ก็หมดเยอะนะคะ ไม่ได้หมดน้อยนะนี่ งบประมาณทำกระทัดรัดแบบนี้เหล็กก็แพงเนาะ อุปกรณ์ก็แพงนะคะ ก็คงจะ แต่ละหลังคงจะเยอะนะคะ ของแอนเฟอร์มอรี่นะคะ จุดนั้นนะคะ ยังไม่มีโครงขึ้นมาเลยนะคะ ก็คงจะทำเร็วๆนี้แหละค่ะ อะไรก็แพงหมดนะคะ เราจะทำแค่นี้ก็โอ้โห หมดเยอะสำหรับเรา แต่สำหรับถ้าคนมีเงินก็พอทำนะคะ เนาะ นี่ค่ะ ก็ตรงข้ามกับร้านกาแฟของลุงนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ